บ่มีไผยกก็ยกเองก็ได้ว่าพ่อเสี่ยว
เจ็ด เจ็ดนาทีแหละ ยังบ่ไป
เอาเจ้าก็ stop ติลาเป็นยูทูบเบอร์ต้องรู้จักการ stop
เครื่องมัน stop ไม่ได้
เอาแล้วลุงจิม
อืม ก็แสดงว่าเจ้า เครื่องอะไรถึง stop ไม่ได้
ไอโฟนไอโฟน
โอ้ย ไอโฟน
ไอโฟน
เอาไปทิ้งลงน้ำเลยปะ
งานเลย
ไอโฟน อ่า
เออมาด้านหน้า
อ่าแอมแป้ง
เอายังเอายัง
อ่ะเริ่มยังเริ่มยังเริ่มยัง
ค่อย
กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ผู้น่ารักและผู้ใจดี และผู้มากดกดกดให้ยายทุกคอมเมนต์ขอบคุณ เมื่อคืนนี้ของยายก็จะลงแล้วก็จะขึ้น แต่วันนี้ก็ทนไม่ไหวแล้วค่ะ
สวัสดีครับพบกับช่างพงครับ
เออ ค่อยนะอยู่เมาะเมาะแม่แม่เมื่อวานนี้อยู่อย่างแบบนางเอกค่ะ ที่ดินที่ดอนอะไรก็ให้เขาไปถ่ายทำยายไม่เคยคิดอะไร แต่คอมเมนต์ช่องบางช่องเข้าไปด่าคอยเอ็ดเผลอ เอ็ดเผลอ เออเขาบอกว่านอนไม่ได้ชีตาลูกวาว เอา ค่อยก็นอนไม่ได้มันก็เรื่องของค่อยเขาก็ไลฟ์สดอยู่ในบ้านค่อย เออ แล้วมันไปหนักส่วนไหนไม่ทราบค่ะ เรื่องนี้ค่อยต้องมาเสเพราะค่อยยังโมแล้วค่ะโมแล้วจิตโมแล้วใจค่ะ คือมาว่าใช้ค่อยค่อยก็บริจาคให้เจ้ามาถ่ายทำอยู่ทุกอย่าง อืม ที่ค่อยไม่ออกไป เจ้ายังให้ทั่วลงค่อยฉันตีอืม ที่ค่อยไม่ออกไปนี่ค่อยไม่ออก แล้วเมื่อวานนี้ที่ลุงพลพูดอันนั้นน่ะ ไม่ใช่ว่าลุงพลไม่ให้มาถ่าย มาถ่ายได้ค่ะ แต่ขอรับอนุญาต อืม ทุกคนแหละเหมือนที่ดินที่ยายเมื่อคืนนี้ยายก็ให้น้อง น้องสาวยายนะเขาเป็นคนทำบุญอยู่แล้ว เขาก็ต้องให้มาถ่ายทำเขาก็เลยถามตาถามบอกว่า อืมเขามาถ่ายหนังพี่ เออ พี่ชายจะว่าไง ถ่ายก็ถ่ายไปแล้วแต่ถามว่าถ้าให้เขามาถ่ายเราก็ได้บุญอ่าเขาจะได้โปรโมทบ้านกกอกแน่พาชีคอยเว้าใจบุญได้ได้พาชีคอยก็ได้พูดว่าเพื่อนใจบุญ เออ เขามาถ่ายทำอ่ะถ้าเกิดว่าเขาไปด่าเฮาเดชะด่าก็มันเป็นส่วนบุคคลเขาด่าเฮาเขาก็เป็นกรรมของเขาตาถาเขาพูดโอ้ ก็ก็เดียวเบิงจบปริญญาหรือจบอะไรวะที่แท้รถอ่านมักโมมักแต่งอืมเราฮอดบ่ได้เป็นอย่างเลย เราก็ยังมีความคิดดีที่สุด แต่ที่นี่คนบางคนอยู่ในช่องคุณทอน่ะ คุณต้องบอก เอฟ ซี คุณทีคะ ว่าไม่ต้องมาด่ายายยายไปทำความเดือดร้อนให้ใคร คนบ้านกกอกนี่ก็คือคนบ้านเดียวกัน ถึงยังไงค่อยก็บ่หักหลังบ้านกกอกแน่นอน ถึงว่าเจ้าสิสั่งค่อยหรือบ่สั่งก็แล้วแต่ เพราะมันเป็นกรรมของเจ้า เพราะเจ้าสั่งค่อย ค่อยไม่ได้สั่งเจ้า เออ โอเค เรื่องนี้ แต่ว่าเวลา เอฟ ซี เข้ามาเม้มมาด่าค่อยนะทำไมต้องไม่ห้าม เอฟ ซี ตัวเอง ที่ค่อยนี่ค่อยห้ามเลย ห้ามไปพูดใส่ช่องเขาแน่นอน ไม่ต้องไปพูด เราอยู่ชวนเราเราอยู่เหมาะเหมาะแม่แม่ไม่ต้องไปว่าเขาไม่ชอบหรือไม่ชอบ ไม่ต้องไปออกความคิดเห็น เพราะเขายังไม่ได้โหวตยายก็ว่างี้ แล้วเมื่อคืนนี้พึบพับพึบพับค่อยแทบจะไม่ได้นอน ค่อยอุตส่าห์บอกว่าโอ้โหมาใช้ที่สถานที่ค่อย แต่มาด่าค่อยนี่ มันโอเคไหมใครเป็นคนอิจฉาใครกันแน่ มันบอกว่ายายนะอิจฉาจนตาลูกวาวนอนไม่หลับ
เจ้าคือหันหน้ามาทางข่อย
เอา มันต้องมีอารมณ์ได้เวลายายว่าวนะ
อืม คือข่อย คือข่อยไป
หน้าตายายนี่ต้องไปพร้อมทุกอย่าง ไม่งั้นเขาก็ไม่เรียกว่ามาดาม อืม เรื่องจริง แล้วทำไมต้องประด่าค่อยเขาก็อยู่ในบ้านค่อยเฉยๆ
แน่ มาดามเรื่องจริง
ใครด่าเจ้า
เออ เมื่อคืนในช่องนั้นน่ะ
บอก
อ๋อ รู้แล้วจ้ะ
อ่า อ่า
ผู้ชาย
ช่องหน้าเฮือนค่อยนะบอก
ผู้ชายไม่เต็มร้อยใช่ไหม
เขาอยู่เขาไลฟ์สดอยู่ในที่หน้าหน้าบ้านค่อยอยู่ในห้างเวทีเขาเลย เขาก็กล้าเข้ามาคอมเมนต์ด่าค่อยเนาะแทนที่มาใช้สถานที่ค่อย แทนที่จะขอบคุณค่อย เออ หาว่าค่อยนี่ไปอิจฉาตาร้อนแล้วค่อยจะไปอิจฉาเขาทำไมฮะค่อยอยากถามออกสื่อเลยหนึ่งค่อยไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินอืมสองค่อยก็ไม่ไปอิจฉาตาร้อนใครแน่นอนอันนี้นะสาบานได้เลย เพราะว่าค่อยมีทุกสิ่งทุกอย่างมี เอฟ ซี ล้อมรอบมีคนรักค่อย เออ หน้าค่อยก็ไม่ดำเพราะค่อยใช้ ที พี Skin อืมแล้วสายตาค่อยก็กว้างไกลเพราะค่อยใส่ลูทินเซตอืมเรื่องนี้นะค่อยต้องขยายแล้วค่อยต้องเสงานนี้นะไม่เสค่อยนอนบ่หลับเพราะค่อยเป็นโรคหัวใจอยู่ เมื่อคืนเนี่ยค่อยก็อดอดตาทาก็รูปเรารูปเราโอ้ยอดเอามื้ออื่นเดี๋ยวค่อยเสที่ค่อยมานี่ค่อยไปหาหลานค่อยเข้าโรงพยาบาลมาค่อยก็ไม่ได้มา เออเมื่อเช้านี่เพราะฉะนั้นนะเขาใช้สถานที่ค่อยแล้วทำไมต้องไปโมเมนต์ด่าค่อยฮะตกลงใครอิจฉาใครกันแน่ค่อยว่าเออ แล้วทำไมไม่ออกมามึงกูออกไปทัวร์ก็ลงกูสิวะเออมึงโง่หรือมึงฉลาดยายก็ว่างี้ยายก็ทนไม่ไหวแล้วก็บอกไปหากินหญ้าเลยค่อยก็บอกเขาแค่นี้ มันเรื่องอะไรวะเราก็อนุโลมให้เขาใช้สถานที่ แล้วกลับมาเม้มด่าเรา ตกลงมึงจะคืนดีกับกูหรือกูจะคืนดีกับมึงวะอันนี้เรื่องจริงค่อยเป็นคนพูดแบบนี้ล่ะอ่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ช่าง เพราะว่าค่อยนี่ต้องพูด ถ้าค่อยไม่พูดเนี่ยไม่ได้ค่ะ ค่อยก็คือค่อยจะให้ไปพูด เพราะคือเขานะไม่ใช่ค่อยเลย ไม่ใช่ยายจำลองเลยว่าค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ช่องยายจำลองนะคะขอบคุณ no เพราะค่อยพูดบ่เป็นค่อยอึดอัดใจ อืมค่อยอึดอัดใจจะให้ค่อยพูดไปว่าค่อยจะพูดมานี่ค่อยเอาเรื่องจริง อืม แล้วค่อยก็ไม่เคยไปสุงสิงช่องนั้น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 จุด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 ค่อยไม่เคยไปสุงสิงเลย แล้วเหตุไฉนเขาถึงมาสุงสิงช่องค่อย เออ มาด่าช่องค่อย มาใช้ซีมาใช้สถานที่ค่อย ค่อยอนุโลมให้ ยังไม่สำนึก หาว่าเรานี่ไปอิจฉา มึงมีอะไรให้กูอิจฉาวะ เออ มึงก็ไม่มีดีลื่นกูไปเท่าไหร่ดอก อืม ถ้ามีรถเก๋งเครื่องบินนี่เออมาจอดบ้านกกอกจึกเอออ่ะอาจจะตีนกายนะพักโอ้อิจฉาอันนี้เรื่องจริงแหมพูดมาได้ พูดไม่คิดสมองบักนี่กินเบิดว่ะ ค่อยคิดนะ แล้วลุงที่ว่าลุงไม่ให้มาถ่ายทำลุงเขายังไม่พูดเขาบอกว่าถ้ามาถ่ายก็ต้องอนุญาต อืมเมื่อวานนี้ที่ลุงพูดนะ แต่ว่าโดมมาอะไรนี่ก็เรื่องของลุงไม่ได้เกี่ยวกับยายเด้อมันเป็นเป็นสิทธิ์ของลุงอืมคนทุกคนมีสิทธิ์ไม่ให้ถ่ายก็ได้เพราะมันเป็นที่ส่วนบุคคล จะไปโทษเขาว่าเขานี่มานอนเฝ้า เออหน้าบ้านไม่ให้ถ่าย เอาความคิดที่ไหนวะงงวะคนจบปริญญาตรีไม่เท่ากับคนที่อ่านมักโมมักแต่งเท่าตาถาเลยวะคนไม่ได้ชมผาชีคนเดิมมันพูดจริง เออเขามาถ่ายสถานที่เราก็ให้ถ่ายรถแม่มึงเราจะได้มีบุญชวนกุศลนั้นพาเราไปขึ้นสวรรค์เราพูดว่าไงโอ้บอโอ้ตั้งแต่เกิดมาหัวกระทบกันสี่สิบปีจนได้ลูกเต็มบ้านข้อยก็ได้ยินตาถาพูดเข้าหูค่อยมือวานนะถูกจังเลยว่ะ ข้อยก็เลยโมค่ะเออบ่ให้เออก็แล้วแต่เจ้าดอกสถานที่เจ้าเพราะว่าน้องเจ้าค่อยน่ะเป็นพี่สะใภ้ค่อยไม่มีสิทธิ์ที่จะออกเจ้าคิดว่าดีก็คือดี ดีถ้าเกิดว่าเขามาด่าเขาเด้เอาด่าก็มันเป็นเวรกรรมของเขาเพราะเขาทำใจไม่ได้อืมเขาไม่รู้จักคิดเจ้าก็บ่ต้องไปคิดอีหยังมากมายแม่มึงเอ้ยเพิ่นว่าเมื่อวานอุ๊ยใจดีเถอะคือบ่ไปบวชวะคอยว่า เมื่อวานนี่คือบ่ไปบวชเจ้าเอ้าบวชปัดคอยก็ขึ้นฮอดเจ้าอยู่เพิ่นว่า เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แล้วค่อยก็เลยอยากมาแฉค่ะ เอ่อต้องบอก เอฟ ซี เจ้าของสิคะถ้าตัวเองดีน่ะอันนี้นะปล่อยให้ เอฟ ซี มาด่าคอยทึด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 มันเรื่องอะไรค่อยไปทำอะไรให้ค่อยยังงงอยู่ ค่อยก็มาถ่ายทำบ้านลุงพลอืม ค่อยไม่ได้อยู่กับลุงพลตั้งแต่เมื่อนี้เมื่อวานค่อยอยู่ตั้งแต่น้องไอ้มาทำอืมแล้วจะให้ค่อยไปอยู่ข้างนู้นข้างนี้ค่อยไม่เป็นคน ค่อยไม่ใช่คนแบบนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยรู้จักว่าอันนี้อะไร
สองนิ้ว
เออเอ้าอืม
โอ้คิดว่าไมโครปิตัน
ค่อยไม่ใช่คนแบบที่จะแบบนี้ ไม่
โอ้ใช้ลิ้นด้วย
เด็กหญิงจำลองนี่ไม่ใช่คนแบบนี้บอกความจริงเลยใครจะชอบหรือไม่ชอบก็ต้องมากดไม่ชอบก็ต้องกดชอบก็ต้องกด อืมเอาก็เรื่องจริงเลยไม่ชอบก็ต้องกดเลยวะ
เข้ามาแล้วเนาะ
ถ้าไม่กดแล้วคุณเข้ามาทำเพื่ออะไร
เข้ามาแล้วก็ต้องกดให้
ก็ต้องเข้ามาเพื่อกดไม่ใช่เหรอ อ่าถ้าไม่เข้ามาแล้วไม่ต้องกดอืมถ้าเข้ามาป่วนแล้วยายก็ให้ไปกินหญ้า อืมอย่าหาว่า อย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยอย่าหาว่าใจ ยายใจจืดใจดำยายนะให้เผื่อแผ่ทุกคนหมดแล้วแต่ทุกคนตามืดตามัวมองไม่เห็นก็แล้วแต่เออเพราะฉะนั้นนะคลิปนี้ไลฟ์นี้ทั่วโลกกระจายออกไปเลยเราให้แต่เขามองไม่เห็นว่าเรานี่เป็นคนขี้อิจฉาโน ค่อยเป็นคนไม่อิจฉาดอก แต่ค่อยนะ ถ้าค่อยได้ว่าแล้วค่อยต้องพูดเรื่องจริง อืมใครกันแน่ที่อิจฉาใคร ขนาดมาใช้พื้นที่เขาจะหา มาด่าเขาเฉย กูงง กูงึด อืม เออ งึดหลาย แล้วก็อย่าเข้าข้างตัวเองว่ายายนะอยากไปออกกล้องออกอะไร ยายได้พูดได้ว่าที่ไหนฮะเพียงแต่ยายบอกว่าพูด อันนั้นเฉยมันเป็นอันนี้ของยายเออปุ๊ก ปึ๊กแล้วก็อย่าโง่ค่ะ เออ สลาดขอให้เฉลียวค่ะ เออ อย่าหาว่าไทยบ้านกกอกนี่ ยายจำลองนี่นะ ไม่เหมือนคนอื่น แต่คนอื่นอย่ามาเหมือนยาย ขอร้อง ออกจากปากยายทุกคำเม้มไว้เลย บล็อกไว้เลยมือนี้เออเพราะว่าความคิดเห็นยายแบบนี้ ยายเจ็บใจนักเมื่อคืนนี้ เออ ไล่อยู่ดีๆ หาว่าเรานอนไม่หลับ อืมอ้าวตีหนึ่งตีสองกูยังลุกมาไล่ มึงทำไมไม่มาพูดวะ กูจะไล่เบิดคืนเมื่อคืนนี่มันก็สิทธิ์ของเรา ถูกไหมอ่า
ไลไม่ใช่ไล่
กระช่างค่อยเถอะคันว่าถึกนะบ่แม่นค่อย เออ
ครับขออภัยครับ
อืม
สี่มือนะสี่มือ
หยุด อย่าลิอ่าน จบข่าวค่ะแถลงแล้วพอใจโล่งอก มีอะไรก็พูดไปตามที่มันเกิด เพราะว่าค่อยบ่พอใจแน่เมื่อคืนนี้ค่อยถึงมาพูดเนี่ย ค่อยอุตส่าห์ไปเบิงบักบุญรอดย่านบักบุญรอดนะค่อยรีบมาเลยวันนี้นะรีบมาแฉ อืมไอคนที่สมองมันไม่ปกตินะโปรดใช้จักรยานรับชมด้วยวันนี้ อืม จบข่าวค่ะ ขอบคุณทุกช่องค่ะ อืม
อ้าวจบแล้ว
โอเคนะครับ
เอาจบแล้ว
โอ้ กำลังฟังเพลินเลยยังไม่ถึงแปดนาที
อ่ะ อ้าวก็แล้วแต่เจ้าแล้วคอยสิบเอ็ดแล้ว
ค่อยละเกินแล้วค่อย
สายไหนสายไหน
อืม สิบเอ็ดแล้วขอจบ